งานบุญครั้งใหญ่นะคะของนักร้องหนุ่มนุกธนดลที่ได้มีการห่มผ้าเหลืองเข้าพิธีอุปสมบท เพื่อทดแทนบุญคุณให้กับคุณพ่อและคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในวันนี้ช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ ที่วัดศรีประชาสรรค์จังหวัดขอนแก่น และจะทำการเจริญพระพุทธมนต์นะคะที่วัดอรัญญาวาสจังหวัดขอนแก่น โดยได้รับฉายาทางธรรมว่ากัตตปุญโญที่มีความหมายว่าผู้ที่มีบุญซึ่งได้กระทำแล้ว ผู้มีบุญแต่ปางก่อน ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะเต็มไปด้วยความคึกคักของครอบครัว และเพื่อนร่วมวงค่ะ ซึ่งด้านของคุณปายฉัตรนภานะคะก็ได้เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ได้มีการร่วมปลงผมนาคนะคะให้กับพระนุก พร้อมทั้งร่วมขบวนแห่นาคโปรยทานให้กับผู้ที่มาร่วมงานบวช ทางด้านแฟนคลับเองค่ะ ต่างก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับพระนุกนะคะ ทั้งการที่เดินทางมาที่วัด แล้วก็ร่วมกันติดแฮชแท็กงานบวชนุกธนดลกันอย่างล้นหลามจนติดเทรนด์ Twitter ตลอดทั้งวันค่ะ